สวัสดีครับผมวันพิชิต สมคิดดียิ่งครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอราวัณครับ
อยู่ที่
บางลีครับ
อ่ามีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั่ง
มีพี่ๆในค่ายช่วยซ้อมครับ
อ่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ตอนนี้เอ่อห้าสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอใครแทน
เอ่อ เหนือธรณีครับ
พอดีคู่ต่อยเราถอนไปเนาะ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นถอดเหนือธรณี
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ทันดูยัง
ครับ ยังยังยัง
ยังเลยนะผมเพิ่งรู้เมื่อเช้านี่เอง
ครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ครับ
ต่อยตามสไตล์ไปก่อนเนาะ
ตามตาม
แล้วค่อยไปแก้ไขเอา
ครับ
ล่าสุดต่อยเวที
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
เคนครับ
เป็นไงมั่ง
แพ้
พ่ายแพ้คะแนนไปเนาะวันนั้นเบียดเบียดกันชูสวนเลย
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยห้า
ร้อยห้าวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าเลยเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้
ก็สบายครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะกับใครเนาะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ผมมาสองกิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
ยะลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจคืนนี้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีครับขอบ
ครับ